สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ys 6 นะครับเวอร์ชันมือถือ ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะแค่เห็นภาพปกคลิป หรือว่าได้ยินชื่อตัวเกมเนี่ยก็รู้สึกคุ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเกมเดียวกับ ys หก ที่เคยทำเป็นเกม พี ซี กับคอนโซลสมัยก่อน ก็มีเอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชันมือถือโดยรวมต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ภาพแบบสวยขึ้นเยอะแต่ว่าพวกฉากต่างๆ ตัวละครต่างๆ พล็อตเนื้อเรื่องก็ยังอิงของเดิมไว้ ใครที่ชอบเกมนี้มาก่อนน่าจะได้อินกับบรรยากาศเก่าๆอยู่ แล้วก็ตัวเกมเล่นง่ายขึ้นเยอะครับพอเป็นมือถือมีระบบอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาช่วย แล้วก็ตัวเกมนี้ที่เอามาพูดวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยตัวเกมมันจะมีเปิดเป็นเซิร์ฟไทยแล้วครับ อย่างตอนนี้ก็มีเปิดลงทะเบียนอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักเกมนี้มากขึ้นนะครับ โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเกมไวๆกันครับ จะได้เห็นภาพรวมตัวเกมมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูตัวอย่างกันไปแล้วก็เดี๋ยวทีนี้จะพาไปดูส่วนอื่นของตัวเกมต่อนะครับเริ่มจากเรื่องของอาชีพก่อนละกันก็เดี๋ยวพอเซิร์ฟไทยเปิดมาเนี่ยมันจะมีมาเริ่มต้นสี่อาชีพนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ Assassin นักธนู Warrior แล้วก็ Mage นะครับส่วนตัวนินจาเสื้อชมพูเนี่ยอันนี้เดี๋ยวตามมาทีหลังครับเซิร์ฟไทยตอนแรกจะมีสี่อาชีพก่อนนะแต่ว่าจริงๆถึงจะบอกว่ามีแค่สี่อาชีพเนี่ยแนวทางการเล่นมันก็ไม่จำเจนะครับค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยยังแบ่งย่อยออกได้เป็นอีกสองสายย่อยด้วยครับคือเป็นสองสายย่อยเสร็จแล้วแต่ละสายย่อยเนี่ยก็มี skill up ได้หลายแบบเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูแบบไวๆนะครับอ่าตัวแรกก่อนนะครับสาย Warrior อาจจะเป็นตัวนี้นะชอบแอนิเมชันตอนที่มันสร้างตัวละครมากเลยครับมีแบบว่าคล้ายๆกับดูดีอ่ะแล้วก็นี่นะครับจะเป็นไอตัวสองสายย่อยที่บอกมีคล้ายๆกับเป็นพวก Paladin Crusader เน้นถึกๆตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น Berserker นะครับดาบใหญ่อ่าประมาณนี้นะเกมนี้มันจะเป็นแบบล็อกเพศนะครับอืมแล้วก็นี่นะครับตัวถัดไป อันนี้จะเป็น Mage อ๋อจริงๆบอกว่าจะมีเดี๋ยวอาชีพนักธนูเนี่ยจะค่อนข้างว้าวนิดนึงเพราะว่าแปลกดีแต่ว่าดูนี้ก่อนละกัน Mage จะเป็นน้ำแข็งกับไฟนะครับสองท่านะอ่าแล้วก็นี้ตัวไฟนะครับ ทีนี้ที่บอกว่าไอตัวนักธนูมันค่อนข้างว้าวเนี่ยเพราะว่าสายย่อยครับคืออย่างตอนแรกเราดูเอ๊ะอย่างนี้จะเล่นตัวไหนเป็นสาย support ใช่ไหมสรุป support นะครับมาอยู่ตัวนักธนูนะครับ เริ่มจากตัวซ้ายก่อนอันนี้จะเป็น Windrunner หรือ Windranger เจจำชื่อเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าก็คือจะเป็นสายธนู damage เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นตัวนี้เนี่ย เนี่ยครับจะเป็น Priest นะก็คือคล้ายๆกับนักธนูมันจะแบบว่าผสมเป็นสาย sup ได้ด้วยหรือจะเป็น main sup ก็ได้ อ่ะก็ดูดีเลยใช่ไหมครับจริงๆพวกรายละเอียด skill เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจกดดูอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพอเป็นเซิร์ฟไทยแล้วน่าจะอ่านได้ใช่ไหมแต่วันนี้เป็นเซิร์ฟไอภาษาจีนอยู่ก็เดี๋ยวไว้เราอ่านเซิร์ฟไทยก็ได้แต่ว่าก็คือดูตรงนี้ก่อนเลือกตัวละครได้นะครับ อ่าแล้วก็ฝั่ง Assassin นะครับ Assassin จริงๆสายแยกมันก็แอบแปลกเหมือนกันนะ คืออย่างอันนี้เป็นนินจาเราอาจจะเห็นบ่อยใช่ไหม ใช้เป็นดาบคู่มีดคู่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ครับค่อนข้างว้าวอยู่นะเป็นคล้ายๆกับโจรสลัดเนี่ยครับอาชีพ Navigator มีใช้ปืนผสมด้วยก็เท่ไปอีกแบบครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอาชีพนี้บ่อยๆใช่ไหม เสร็จแล้วนี่แถมนิดนึงพาไปดูตัวนินจาผู้หญิงนะแอนิเมชันตอนสร้างตัวละครแบบเท่มากเลยครับ ดูมันทำมาเอฟเฟกต์เยอะกว่าตัวอื่นใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ก็รอก่อนแล้วกันนะยังไม่เข้าไทยตั้งแต่แรกนะครับ นี่แล้วเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับยักษ์นินจาได้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องอาชีพเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันต่อดีกว่าครับ อ่ะก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างจากในตัวเกมจริงนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับตัวภาพค่อนข้างดูดีเลยใช่ไหมครับได้บรรยากาศความเป็นแฟนตาซีความเป็น อาร์ พี จี จ๋าๆเลย แล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยเวลา control เนี่ยมันจะมีเรื่องของการกระโดดกับสไลด์ด้วยนะครับกระโดดเนี่ยถือว่าค่อนข้างแปลกดีนะเนี่ยกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้กระโดดหลบ skill ได้แล้วก็จะมีสไลด์สไลด์เนี่ยอาจจะเห็นบ่อยใช่ไหมครับแต่ว่ากระโดดเนี่ยส่วนตัวเจว่าค่อนข้างแปลกดีนะครับเล่นกับ mechanic เวลาลงดันหลายๆตัวได้ด้วย ทีนี้อย่างของเจตอนนี้เป็นเล่นเป็น Warrior อยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดู skill ไวๆนิดนึงละกันอาจจะเป็นนี่นะครับหน้าต่าง skill skill เกมนี้ก็ตามที่บอกไปนะครับว่าค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะเพราะว่านี่เป็นแค่ job แรกนะครับ job แรกนี่ก็มี skill passive นะครับอ่าพูดผิด skill active นะครับห้า skill แล้วแล้วก็แต่ละ skill เนี่ยมันก็จะมี passive เสริมของมันใช่ไหมครับแล้วก็เราไม่ได้อัพได้ทุก skill แบบเต็มนะครับก็ต้องแบ่ง point ต้องเลือก skill ด้วยเนี่ยอย่างนี้เจก็เพิ่งอัพไปได้นิดเดียวใช่ไหมอืมก็เล่นได้ค่อนข้างหลายสายอยู่ครับแล้วแต่ว่าเราจะบิวยังไงหรือว่าถ้าเกิดใครอยากดูอาชีพล่วงหน้านะครับว่าแบบคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเนี่ยมี skill อะไรบ้างจริงๆมันก็ดูแบบรายละเอียดคร่าวๆได้ครับเนี่ยคลิกขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็กดดูรายละเอียดได้หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลละเอียดกว่านี้นะครับก็เชียร์ให้ไปกดไลค์ตัวเพจ Official เขาเข้ากลุ่ม Official เขาไว้เพราะว่าตัวเพจเนี่ยเขาก็มีโพสต์ให้ดูเรื่อยๆแล้วก็อย่างในกลุ่มเนี่ยก็มีเพื่อนๆมาแชร์บิวจากคนที่เขาแบบเล่นต่างประเทศมาก่อนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับลองดูได้ทีนี้เดี๋ยวเจพาไปดู skill ของ Warrior ไวๆนิดนึงละกันครับ skill แต่ละอันจะค่อนข้างแบบว่าใช้งานต่างกันนะครับก็ไม่ซ้อนทับกันดีอย่างเนี้ยครับมันเป็นฟันไปด้านหน้าตรงๆใช่ไหมแล้วก็มีหลายชาร์จนี่คือใช้ปกติเลยนะตอนแบบทั่วๆไปแต่ว่า skill อื่นเนี่ยจะเป็นแบบว่าคนละแบบละอย่างเนี้ยปั่นมันจะได้ ดี พี เอส สูงสุดใช่ไหมครับแต่ว่าก็คือเคลียร์มอนเป็นกลุ่ม มีแบบอันนี้แทงเข้าไปตรงๆแล้วก็อย่างเงี้ยครับกระโดดไปตีอันนี้ตะกี้เจไอ้นี่นะเจแบบว่ากดอยู่กับที่จริงๆมันกระโดดแบบว่าเลือกเป็นวงได้ก็เคลียร์มอนหมู่ได้อาจจะแบบกระโดดเข้าไปปั่นอย่างเงี้ยครับ ใช้อย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ปั่นได้ ก็ถือว่าโอเคดีนะ เป็นแบบว่าตัวชนได้ เวลาแบบคล้ายๆกับตีมอนหรือว่าตีคนก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวไปลองดูสู้ในด่านบ้างละกันครับ เดี๋ยวเจกดเข้าด่านแป๊บหนึ่ง อ่า เช่นอันนี้ละกันนะครับ เป็นไอตัวด่านก่อนละกันนะ หนึ่งขีดห้า อันนี้จริงๆเป็นทั่วไปครับ ลงคนเดียวแต่ว่าค่าพลังตอนนี้เนี่ยเหมือนจะต่ำกว่าที่เขาแนะนำไว้นะ ไม่รู้เป็นยังไงลองดู อ่ะไปครับ โหลดแป๊บหนึ่ง โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อันนี้เข้ามาในด่านจริงๆมีแบบว่าพวกเนื้อเรื่องหรือแบบแอนิเมชันสั้นๆให้ดูด้วยนะ แต่เรา skip ไปแล้วกัน นี่ครับหน้าตาในด่านเปิด auto ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเจอโหดๆเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องกดมือนะ อย่างนี้กด auto ไปก่อน โอ้แต่ว่าเหมือนจะไม่ผ่านเลย แล้วเวลาใกล้ตายนะครับจริงๆ เอ้ากำกดไม่ทันจะบอกว่าใช้ตัวแปลงร่างช่วยได้ อันนี้เราเกิดได้ไหมเนี่ย สักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว take สอง แสดงว่าพลังห่างกันเยอะไปหน่อยดันตะกี้ เดี๋ยวเข้าไปใหม่อีกทีนึง เปล่าจะแค่ให้ดูว่ามันสามารถกดแปลงร่างได้นะครับ เกมนี้มีระบบนี้ด้วย คล้ายๆกับแปลงร่างเป็นไอตัวสัตว์อัญเชิญเราเนี้ย ระหว่างที่เราแปลงร่างอย่างเดียวมันก็ดีตรงที่เราจะไม่เสียเลือดครับเนี่ย เนี่ยแปลงร่างใช่ปะเลือดเต็มแล้วก็จะเป็นเลือดของตัวนี้ลด ก็เหมือนอย่างน้อยๆคือต่อให้อาจจะทำอะไรไม่ได้มากก็คล้ายๆกับเป็นโล่ให้เราได้ก่อนอะไรแป๊บนึงเนี้ยยืนได้นานขึ้นนะครับ แต่ว่า cooldown นานมากเลยนะ แล้วเวลาเปิด auto ไอเนี่ยไม่ขึ้นนะ เอออย่างเงี้ยสู้ไหวเฉยเลย เพราะว่าเราหลบ skill ใช่ไหม คือถ้าเกิดเป็นยากๆแบบพลังเราไม่ได้แบบล้นจริงๆก็คอยหลบ skill ก็ช่วยได้ครับ อันนี้ตายละ แต่ไม่เป็นไรนะนี่คือให้ดูตัวอย่างเฉยๆ คือถ้าเกิดจริงๆ อย่างของ เจ เค เนี้ยพลังมันต่างเยอะใช่ปะแต่ถ้าเกิดหลบ skill ตะกี้ได้หมดก็อาจจะผ่านได้ก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูตัวระบบ พี วี พี ต่อนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว พี วี พี ในเกมนี้เนี่ยมันมีหลายโหมดมากเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพามาดูแบบ basic สุดก่อนละกัน อย่างหน้าจอที่เจอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะโชว์โหมดต่างๆนะครับ สังเกตว่ามีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมขึ้นอยู่กับเลเวลเรา แต่ว่าเดี๋ยวไปเริ่มจากอัน basic สุดก่อนละกันครับ มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเป็นแข่งลีกเนี่ยครับ แล้วก็ตีกับ เอ ไอ ทีป้องกันไว้ เราก็เลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับ อย่างตอนนี้พลังเจหมื่นสองใช่ไหม กดตี เจ็ดพัน กว่าน่าจะไม่มีปัญหามั้ง กดส่องดูได้ด้วยนะครับ ว่าแบบอันดับต้นๆเนี่ยเขาใช้แบบคล้ายๆกับตัวอะไรยังไงพลังเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวที่สู้ได้ก่อนละกัน เอ๊ะ อันนี้เจไม่แน่ใจ มันเข้าตรงไหนวะ ภาษาจีนบางทีงงๆใช่ไหมอ่านี้นะครับ อ่านี้ก็จะเป็นแบบว่าเปิด เอ ไอ สู้ได้หรือจะกดมือก็ได้ เพราะว่านี้เป็นตีกับทีมป้องกันเขา อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีต้องตีไอตัวสัตว์เลี้ยงเขาด้วยนะครับ นี่ก็แรงขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันยังง่ายใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆ challenge มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ตามที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมมาลงกันได้ของแจกค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวลิงก์รายละเอียดต่างๆรวมถึงหน้าเว็บไซต์นี้เนี่ยเจมีแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนกันนะครับ ก็แป๊บเดียวเสร็จเลยครับ ก็คือเข้าหน้าเว็บมานะครับ อย่างแรกเนี่ยกรอกตัวอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็กดลงทะเบียน อันนี้จะเป็นขั้นแรกนะครับ เสร็จเลยไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บ แต่ว่าพอเรากดลงทะเบียนหน้าเว็บไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีคล้ายๆกับปุ่มให้เราไปลงทะเบียนต่อในตัว App Store ของเรานะครับ ก็อย่าลืมไป ลงตรงนั้นด้วยจะได้ได้ของครบๆ ของแจกนะครับก็มีทั้งของในเกมแล้วก็ของนอกเกมนะ อย่างนอกเกมก็เป็นรางวัลใหญ่อยู่นะครับ เป็นแบบพวก iPad mini มือถือ Samsung เนี้ยครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ยังไม่หมดนะของแจก มันจะมีแบบตามยอดการลงทะเบียนรวมด้วยนะครับ แจกทั้งเซิร์ฟ อย่างตอนนี้เนี่ยห้าแสนแล้วใช่ไหม ก็อีกนิดนึงครับ ช่วยกันถึงล้านเมื่อไหร่เนี่ย ก็ได้ไอตัวของเพิ่มไปนะครับ อันนี้เป็นเพชรในเกมเลยนะ ถึงจะเป็นเพชรล็อกแต่ว่าก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะถูกไหมครับ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบรางวัลแจกทั้งเซิร์ฟใช่ไหม แบบส่วนตัวก็มีนะครับ แบบเป็นคล้ายๆกับตู้กาชาครับ ก็คือเราเล่นกิจกรรมของเขาเนี่ยได้ตั๋วมาแล้วก็เอาไปสุ่มของนะครับ ก็คือมันจะมีเนี่ยครับจริงๆเราล็อกอินนะครับก็ได้ตั๋วมาใบหนึ่งแชร์ลง Facebook ก็ได้ตั๋วอีกใบหนึ่งชวนเพื่อนก็ได้ตั๋วอีกใบหนึ่งแล้วก็พวกนี้เนี่ยครับมาสุ่มของ จริงๆดูจากหน้านี้ก็ได้ มันจะเป็นเนี่ยครับบอกว่ามีรายละเอียดว่าทำยังไงถึงจะได้ตั๋วมานะ แล้วก็ตั๋วเนี่ยแจกอะไรบ้างเนี่ยเป็นแบบพวกเงินในเกม รวมถึงอย่างเพชรก็มีนะครับ ก็ยังไงก็ลองดู โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไว้รอเล่นตอนมันเปิดจริงด้วยกันนะครับ